Day. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I'd like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life. Have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel way pushing on my chest and it squeezes till I suffocate better Change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, here I should celebrate, think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, at night, not okay. All I want, and I'm gonna... You know, rough in a hard place. Do so I work hard or live in my oh. age? You're only young once. I can get a but I also want to teach yeah. you where I'm okay. Living life is doing hmm. lots of cocaine. Wait, no, it's yeah. no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and it's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? i mm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Don't, don't. Some of us need purpose yeah. to overcome. But try yeah. to do what you love when it's yeah. done. Cause There's so Lood. many differences in each Lood. of us. Trust your gut. <laughs> เของนะหนุ่มของนะของหนุ่มเดี๋ยวนะจะหลุดนะ <c oughs> หลดเลยละกันนี่ โดนโดนนี่บอกแล้วว่าฝูงอยู่นี่ <c oughs> แบมที่สีมาแล้วแล้ว,วมีฝูงวิญญาณ ครับสบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็นนะน้านักตกปลาทุกๆคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไซแชนเอลอีกเส้นเก่าเส้นเคยนะท่านผู้ชมเมื่อนี้บ่าวไซจะพาทุกคนมาออกล่าปลาสูตรเนาะแล้วก็ปลาขอนเนาะก็เห็นเอาเบอร์สองนะนี่เนาะกับอุปกรณ์สุดนี่เนาะลอกซิมโบโน่ fx เนาะเบอร์สองผาหา hg นะประกอบขู่กับคัน ซูโม่สไมเวทสามขีดแปดเนาะคันยาวเจ็ดฟุตเป็นคันสองถอดน,นะท่านผู้ชมเป็นงานยูเอลนาะวันนี้มาเหงานเบาๆนะวันนี้พิเศษเนาะวันนี้จะมาลองใช้เหยื่อใหม่เนาะ <Wow. S 1> ที่สปอนเซอร์ส่งมาให้นะนั่นก็คือเหยือตัวนี้เนาะไมโคร M1 วันของหน้าโจอี้เนาะลาวสตีดฟิชชิงพลัสเนาะที่มันส่งมาให้เบาไซสเนาะลองนะวันนะนี้เนาะนี่ลักษณะเหยื่อก็จะประมาณนี้เนาะเป็นเหยื่อใต้น้าเนาะนเป็นัตปลาเนาะอันนี้เป็นงาน ของคนลาวเองเลยนเนาะนี่เป็นส่งมาให้ลองใส่เนะาะบอสใส่ก็สใส่เนาะที่เห็นสีโปกๆในบะแมนยังนะเพราะว่าบอกใส่ไปใส่ก็เอ่อไหวในกล่องเหงือมันก็เลยถูก,กันไปถูก,กันมาเลยสีโปกเนาะนี่เนาะหน้าตาแบบนี้เนาะสวยๆเนาะเป็นเหนือปลาสูตรแล้วก็ปลาขอเนาะตัวน,นี้เนาะเหงือใตตนาเนะไม้จะลองมันนี่ก็เป็นไม้นี่นะแค่บัดขึ้เกานะมาหาปลาสูตรนาคือเก่า อาไปรุ่นไปชมไปเซียนรำกันเนาะท่านชมว่าปั๊ยสามีผลงานมาฝากมาตอนท่านชมแล้วก็นหน้าหนาไปเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะท่านชมโอ้โหน้ำหนักดีตีกันน้ำหนักดีตีไกลเนาะสับตุ่นเลยเฮ้ยเกาะี่นะเกาะหิมะเลยรวมเงินถึกแต่แต่มันเกี่ยวนะเกี่ยวแน่ต้องหาตีบอลเป็นแปรในหีมะไปเนี่ย ตีเราก่อเนาะง่ายหทำไมเป็นแปลนหลินเนาะมันเลยโดนโดนโดนแล้วนี่นี่ เจอแล้วตัวใหญ่นะนะอืเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮเฮ้ยหละกันนี่มาแล้วเนาะประสูติแต้มแหลกแห่งมานจาก เห่ไมโครเอ็มวันของหน้าเจ้าอี้เนาะมันมาเนะทุกทชมใส่สวยๆเลยเนาะ <Yeah. S 1> เดี๋ยวมาใส่ขอเก็บปลาหาที่กันต่อนะมาเก็บปลาแล้วที่กันต่อเนะเหลีดิมนะปะิะปลาสมันหมังอยู่เหลี่ยมแบบนี้เนะน้ำนิ่ง โอ้ยน่าโดนเตียมจังซี่เตียมจังซี่ช่างช่างงามมีตัวเลยเกินโดนโดนนี่มาแล้วเตมสองมาแล้วนี่ โอ้โหขอบป่าทุกท่านใส่ไงมีห <c oughs> ยกเลยละกัน <c oughs> ใส่สวยๆท่านผู้ชมนี่เนาะมันหมาน,มานนะเ <c oughs> ต็มปากเ <c oughs> ต็มคำไมโครเอม็มวันของนายโจยออีนะ่เนาะไม้เป็นแปลนแบบนี้เนี่ยโมพาดเนาะมีโตเนาะนี่แต่สองแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปใส่ขอเก็บปลาหาต,ตนะาาี่กันต่อเนาะเก็บปลาแล้วตี่กันต่อไอสี่ขันะเตรียมเดิมเลยเนานะ เหลี่ยมนมันหนามีนะเหลี่ยมหนามนิ่งๆเลยผสูตรนหมักมาดักกิปนปลาเนาะจัดไปไกลๆให้นี่ยให้หนาโดนเนี่ยสะกิดกินอยัางสะกิด โดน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 แล้วโอ้ยหลุดมันเป็นของงาวัวนะหวาล่อให้กัดมันหกไหมหกของงาว,วัวลวหลุดเลยปากจี รนโดนรุนอย่อย่าอย่าลุดอย่าของอย่าของนะหนุ่มอย่าของนะอย่าของหนุ่มอย่านะอย่าหลุดนะมหยกเลยละกันนี่ ใส่สวยๆนะท่านผู้ชมแต้มที่สามจากไมโครเอมวันเนาะมันมานเนาะพ่อใส่นี่ขอเก็บปลากันอุ้ยหูหฟูงอยู่นี่ด่านไปของโอ้ยเีย,เยตื่นวาเลยสดุดฟูงไค่อื้ม ตีตกเส่ฝูงเลยโอเคทำไมโดนโดนนี่บอกแล้วว่าฝูงอยู่นี่แตมที่สี่มาแล้วบอกแล้วว่ามีฝูงเพื่อจะของนะอุ้ยโบ่เหมยวะ มาหยกเลยแล้วกันนี่แต้มที่สี่มาแล้วท่านชมใส่สวยๆวยนะนี่อหมือนหมานเะนาะป๋าใสเนาะวันนี้กับไมโครเอ็มวันของหน้าโจอี e นะ้เนาะใกล้คำละต่อไม้นี่ก็ต่อ นะ่าทผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้สิขำแล้วนะครับมาสรุปผลงานการออกไม้เลยดีกว่าเนาะสำหรับการใส่เหงื่อไมโคร M1 ของหน้าโจอี้ทั่มมนนะันเนาะมันนี่เนะาะบัลไซได้อยูสีแต้มเนาะปผสูตรนี่ใส่ส,สวยๆเลยท่านผะู้ชมเนาะตัวบาลไซด์ลอดนะครับการใส่เหงื่อไมโคร M1 เนาะเป็นเหงื่อปผสูตรเหงื่อใต้น,นะน้ำเนาะทุ่มมันคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบาลไซเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย,บาย